ผมจะกลับบ้านไปง้อเมียด้วยนี่ครับ เฮ้ย ไม่ใช่ อันนี้
ที่รักผมกลับบ้านแล้วจ้าที่รักเขามาง้อตัวเองแล้วนะ
ผมซื้อดอกไม้มาให้คุณเลยนะครับ
เขากลับบ้านเร็วแล้วนะจ๊ะไม่ไปลงอ่างแล้วจ้า
ผมมาง้อคุณ
เขามาง้อเนี่ยออกมาเจอหน้ากันหน่อยตัวเองเร็วดีกันนะดีกันนะตัวเองนะ
ดูสิ ดอกไม้สดๆยังสวยอยู่เลยจ้ะที่รัก สดพอง
เฮ้ยเฮ้ยมึงดูนี่หลวงปู่ปิที่รักอย่าแกล้งกันอย่างนี้สิจ้ามาง้อแล้วเนี่ยเขากลับมาแล้วแต่เอ้ย We want be fuck you ถึงกับเดินขึ้นอ๋อที่รักเปิดไฟแดงไว้ข้างล่างสงสัยการจราจรติดขัดนะจ๊ะเปิดไฟแดงไว้เนี่ยโอ้โห อู้รอยตีนจ้ะที่รักทำไมไม่ล้างตีนหน่อยจ้าบ้านสกปรกเนี่ยที่รักทำความสะอาดบ้างใช้ผัวอย่างเดียวเลยที่รักไม่เคยทำอะไรเลยฮะ ที่รักทำไมไม่ทำความสะอาดอ่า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 โอ
พี่เลือกช่อนี้มาให้น้องเลยนะจ๊ะ เป็นช่อที่เหมาะกับน้องดูผิวของดอกไม้จ้ะ มันเหี่ยวเหมือนผิวหนังของที่รักเลย
อ้า อ้า
บอยแบนด์ บอยแบนด์พ่อง
น่ารักสุดๆน่ารักสุดๆโอ้โหน่ารักสุดๆน่ารักสุดๆปิดประตู แล้วไปทางไหน ซ่อนตู้
อย่าหลอกกันเลย ยกโทษให้ฉันถ้าทำผิดไป อย่าโกรธฉันเลย มันเหี่ยวเหมือนผิวหนังของที่รักเลย
ไอ้แย่โดนแดก โอ้โหกูรู้ ที่รักจ๋ามันเสียวาบแล้วไฟทำไมเป็นอย่างเงี้ยจ้ะที่รักคุ้นๆว่ะ ใส่ชุดนักศึกษามาหาพี่ได้นะฮะถ้าเกิดแบบว่าเฮ้ย เมื่อกี้แบร์รี่อันเลนใช่ไหมครับ อันนี้แหละอันนี้แหละ อุ้ยมองไม่เห็นหรอก ไอ้ควายไม่เห็น วาย เป็นไรเจ็บคอเจ็บคอไอยังมีเสพโอ้โหมึงอ้วกเลยอ้วกตรงนี้เลยเหรอ โอ้โหอ้วกได้น่าเกลียดมากที่รัก เก็บไว้กินมันก็ได้เลียเลยนะมึงเลียพื้นเลย เลียพื้นเลยเดี๋ยวนี้แงะเร็วๆดิ มึงชักช้า เฮ้ย เฮ้ยมึงเร็วๆได้ไหม นั่นแหละไอ้สัตว์ต้องอย่างนั้น Annabelle yeah อ๋ออืมอืมอ๋อสุดยอดเลยอืมอืมเกมนี้ถือว่าดีมากครับโอ้โหมีโชว์ความเป็นไทยนะโอ้โหเขียนคำว่าไทยแลนด์แล้วก็มีอ่าเย็บตักผักร้อยเย็บตักผักเย็บเย็บตักเย็บเย็บปักถักร้อยไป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  Shit Holy shit ที่รักกลับบ้านนอนนะมึงอ้าตึดึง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 เฮ้ย What the fuck เฮ้ยเฮ้ยอยู่ตรงนี้โอ้โหชาร์จถือว่าชาร์จได้โปรด
ช่วยบอกได้ไหมต้องการสิ่งไหนช่วยบอกได้ไหมฉันให้ทุกอย่างช่วยบอกได้ไหมช่วยบอกได้ไหมช่วยบอกได้ไหม
เฮ้ยเนี่ยอ๋อเก็บฟิลได้ฟิลมา
Got it.
ออกไปได้แล้วออกได้แล้วเว้ยกูไม่มาง้อมึงแล้วอีควายกูจะไม่สนใจมึงแล้วไอ้เมียบ้าลาก่อนไอ้เสียความรู้สึกอุตส่าห์แต่งงานกันมาร่วมยี่สิบกว่าปีทำแบบนี้ได้ไงมึงทำแบบนี้ได้ไงลาก่อนอีเมียบ้ากันไว้ก่อนปิดไฟหาพี่โอ้โหเลือดตรงนี้มันทะลุได้โอ้โหศาลเจ้าอุ๊ยเอาทางออกไม่มีอีก
Fast, fast, fast.
เฮ้ยเร็ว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 เฮ้ยเร็วเร็วอ้าติดอ้า Come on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  มันมาแล้วบอยไม่เมียจ๋าอย่าฆ่ากู
ส่งฮอนคูไป
ขอมอบดอกไม้ในสวนนี้เพื่อมวลประชา
เฮ้ยไม่
Where is she?
แล้วไปไง
Where did she go?
เธอไปไหนเธอกำลังจะไปไหนเฮ้ยอย่าฆ่ากูที่รักอาสัตว์เหี้ยเลยเฮ้ยโอ้ โอ้ย What the fuck โอ้โอ้ย โอ้โอ้ย โอ้โอ้ยโอ้โหอย่างนั้นครับสุดยอดไปเลยการง้อเมียที่ง้อไม่สำเร็จ มึงไปเลยอีดอกไป ไม่ต้องไปยุ่งกับกูกูไม่ง้อมึงแล้ว กูหาเมียใหม่ก็ได้ ก็สนุกกันมากครับกับการง้อเมียในเกม Home Sweet Home เนี่ยบ้านแสนสุขของเราไปซื้อกันได้นะฮะเกมก็จะวางจำหน่ายในวันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ ก็ sorry อย่าลืมซับแนวให้ ให้เมียผมด้วยไอ้เมียบ้าคนเนี้ยผมจะเจออีกกี่ภาค เดี๋ยวรู้กัน บ๊ายบาย
ในเมื่อเธอไม่ยอมคืนดีกับฉันก็ได้ฉันไปเอง
ไม่สนหรอกเธอจีบผู้ชายก็ได้